30 ตุลาช่อง ป.ปลา มาขายเหรียญ EP ที่ 263 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ พบกันวันนี้เป็นวันที่ 30 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2566 ตรงกับ EP ที่ 263 อ่ะก็ขอบคุณ ทุกๆคลิปวิดีโอไม่ว่าจะเป็นวิดีโอป.ปลามาซื้อเหรียญวิดีโอป.ปลามานำเสนอ ป.ปลามาขายเหรียญอย่าง EP นี้เนาะป.ปลาฝากขอบคุณ ตั้งแต่แรกเริ่มมาจนถึง วันนี้โอเคเนาะอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายการเหรียญที่ช่องของป.ปลานั้นนำมาแบ่งปัน ใครอยากได้เหรียญไหนมีไหมอ่ะป.ปลาถ่าย สายภาพให้ดูแล้วก็เดี๋ยวยังไง ดูเหรียญกันไปก่อนเนาะหลังจากนั้นเดี๋ยวป.ปลาก็จะทำการแบ่งปันบอกราคาเหรียญกันไปเลยท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวป.ปลาว่าทักทายกันมาหลายวิละ <laughs> เราเริ่มแบ่งปันกันเลยดีกว่าวันนี้เหรียญไม่เยอะเหรียญไม่มากท่านผู้ชมฮะก็มีเหรียญได้รับความนิยมปะปายกันเล็กน้อยโอเคเนาะเดี๋ยวป.ปลาเริ่มเลยดีกว่าฮะโอเคโอเคโอเคเอาท่านผู้ชมมาด้านบนสุดฮะ เหรียญ2 บาทหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 ครบทุกปีพศครบจริงๆฮะตรงนี้ไม่ได้มีเว้นวรรคอะไรเลยสภาพผ่านการใช้งานนะก็ตั้งแต่ปีพศ 2548 49 50 51 52 53ไล่ไปเรื่อยท่านผู้ชมฮะไปจบที่ ปีพศ 2560 ชุดนี้ท่านผู้ชมฮะ110 บาท110 บาทเท่านั้นเองตามสภาพผิวของเหรียญบาง EP ก็ พูดถึงผ่านการใช้งานท่านผู้ชมนะฮะบาง EP ก็120 บาทบ้าง130 บาทบ้างถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆป.ปลาคงจะตั้งสูงกว่านี้แต่วันนี้ป.ปลาขายตามสภาพฮะชุดละ110 บาทเหรียญ2 บาทหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 ครบทุกปีพศ โอเคเนาะหลังจากนั้นก็จะมีเหรียญละ3 บาทไล่มาฮะไล่มาจะเป็น1 บาทเรือหงส์แล้วก็1 บาทหลังวัดท่านผู้ชมฮะนะประมาณนี้เหรียญละ3 บาท3 บาทอ่ะ ไล่มาเรื่อยไล่มาเรื่อยแล้วก็มาเป็นเหรียญละ6 บาทท่านผู้ชมฮะนะเหรียญละ6 บาทวันนี้ป.ปลาไม่ได้ดูด้านหน้าด้านหลังเลยท่านผู้ชมแต่สวยงามอยู่เนาะบางทีก็เป็น7 บาท8 บาทบ้างแต่อย่างเงี้ยวันนี้ป.ปลาให้ไปเลยดูไม่ทันท่านผู้ชมฮะป.ปลาไม่ว่างอ่ะเหรียญละ6 บาทนะ ปี05หลังตราแผ่นดินท่านผู้ชมฮะเหรียญรัชกาลที่9เนาะโอเคไหมเอาย้ำนะฮะทั้ง3ปีพศเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9ที่ออกจากระบบไปแล้วเนี่ย ทั้ง3ปีพศ หากเป็นเหรียญปกติธรรมดาราคาซื้อขายไม่เกินหลักบาท2 บาท3 บาท4 บาท5 บาทอยู่ที่หลัก10ท่านผู้ชมฮะยังไม่ถึงหลักร้อยนะโอเคไหมฮะ ราคาถูกมากรับซื้อเข้าก็เกินหน้าเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นเองแจ้งให้ทราบแล้วเนาะโอเคนะฮะหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญ1 บาทเช่นเดียวกันฮะ1 บาทพญาครุฑปีพศ2517ใครอยากได้ฮะเหรียญละ 25 บาทฮะเกรด 4 ไม่มีขาแว่นเหรียญละ25 บาทเท่านั้นเองก็ใครจับจองตอนนี้ไว้ท่านผู้ชมฮะหากมีทุนเยอะๆเนี่ยจับไว้นะจับไว้ก็เสี่ยงว่าวันหน้าโอกาสหน้าปีหน้าท่านผู้ชมฮะนะน่าจะมีราคาเกินนี้ไหมนะก็ต้องลองดูกันเนาะการนี่แหละการสะสมของก็มีทั้งขาดทุนและได้กำไรแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาลงจัดๆแล้วนะท่านผู้ชมนะฮะนะใครที่สะสมมีต้นทุนเก็บไว้ได้เนี่ยปอปาว่าจะดีมากเลยอ่ะจบแล้วเนาะเหรียญละ25 บาทหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญ1บาทเรือหงส์ท่านผู้ชมสภาพไม่ผ่านการใช้งานด้านบนผ่านการใช้งานใช่ไหมเหรียญละ3บาทตรงนี้ก็ เหรียญละ15 บาทก็เป็น1บาทเรือหงส์ท่านผู้ชมฮะบวกกับ1บาทหลังวัดพระแก้วไม่ผ่านการใช้งานใครอยากได้ฮะรุ่นผิวน้ำรุ้งน้ำทองน้ำรุ้งจับท่านผู้ชมฮะนะเหรียญละ15 บาทเท่านั้นเองทั้ง1บาทหลังวัดรูปแบบพระเศียรใหญ่แล้วก็1บาทเรือหงส์ท่านผู้ชมฮะปีพ.ศ. 2520 รู้สึกว่าจะมีอีกนะใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะมีหลายเกรดด้วยอ่ะ หลังจากนั้นเรามาดูเหรียญปีพศชุดปีพศ 2500 สภาพเก่าเก็บท่านผู้ชมฮะสภาพเก่าเก็บใครอยากได้เรามีกันอยู่ชุดเดียวนะก็ราวๆสักชุดละ350 บาท เนาะอ่ะเริ่มตั้งแต่1สตางค์5สตางค์อ่ะโทษที5สตางค์10สตางค์25สตางค์50สตางค์แล้วก็1บาทที่แพงที่สุดก็จะเป็น1บาทนะที่มีราคาสูงกว่าชุดในชุดท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็ผลิตน้อยต่อมาก็เป็น5สตางค์แล้วก็10สตางค์นะ2ปีพศนี้โอ้โหท่านผู้ชมฮะ 1,000 ล้านเหรียญ <laughs> อ่ะ350ใครอยากได้ฮะสภาพเก่าเก็บนะ มีกันอยู่ชุดเดียวโอเคเนาะหลังจากนั้นเรามาดูชุด10บาทที่ปาปาเคยแบ่งปันกันไปล่าสุดรู้สึกปาปาจะปล่อยไป2ชุดแล้วใช่ไหมก็ขาดปี53เนี่ยอันนี้ก็ยังขาดปี53อยู่ท่านผู้ชมฮะนะก็ที่หลักๆใช่ไหมที่ปาปาแบ่งปันไปในชุดละ650ที่ขาดปี53นี่ยังไงเอ่ยปาปาจำไม่หมดละนะเขาเป็นเหรียญปี41 42แล้วก็34สภาพค่อนข้างสวยนะ สภาพค่อนข้างสวยก็ไม่มั่นใจว่าที่ผ่านมาปาปา รู้สึกจะขาดปี53ปาปาขายไป600หรือเท่าไหร่650ใช่ไหมตรง3เหรียญนี้สวยอะไรประมาณเนี้ย อ่ะก็ถ้า EP ครั้งที่แล้วขายไป650ขาดปี53แต่3เหรียญนี้สวย3ปีพศนี้สวยใช่ไหมก็รู้สึกจะขายไป600นะขายไป600แต่ชุดเนี้ยปาปาขาย ยังไงท่านผู้ชมมาก็ทั้ง3เหรียญนี้สภาพจะไม่เต็มเหมือน2ชุดที่ผ่านมา EP ก่อนๆนะปาปาพอจะจำได้แต่ก็สวยอยู่แต่ว่าไม่เท่า EP ก่อนๆให้ดูนะฮะท่านผู้ชมให้ดูก่อนนะฮะชุดนี้ปาปาขอชุดละ550 บาทเท่านั้นเองเอาไปเลยท่านผู้ชมฮะเราจะได้เหรียญค่อนข้างสวยงามนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยนะที่สวยแล้วเป็นหลักๆก็จะเป็นปี34ปี42ใช่ไหมฮะ ที่มีความสดใสมีความสดใสแล้วก็ปี 41อ่ะแต่ว่าชุดนี้ไม่คุณภาพไม่คับเหมือน2ชุดที่ EP ที่แล้วนึกออกไหมฮะปอปาก็ลดหย่อนนะชุดนี้ก็ น่าจะประมาณ550อ่ะปอปาให้ไปเลยฮะโอเคเนาะมีกันอยู่ชุดเดียว ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานทั้งหมดนะจำไว้นะสภาพผ่านการใช้หมดจริงๆเนี่ยเราก็ขายกัน350ใช่ไหมโอเคเนาะวันนี้เรามีสภาพที่สดใสขึ้นมาปอปาปล่อยเป็นชุดที่3ชุดที่3แล้วท่านผู้ชมฮะก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะเข้ามาอีกหมดชุดนี้เอง <laughs> หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเราลงมาดูแถวล่างแถวล่างนี้เป็นเหรียญเก่าเก็บฮะ เหรียญเก่าเก็บนี่คือเหรียญ5บาทครุฑตรงแต่ว่าเป็นครุฑเก้าเหลี่ยมท่านผู้ชมฮะปีพ.ศ. 2515เหรียญนี้เป็นสภาพผ่านการใช้งานน้อยผ่านใช้อยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าผ่านการใช้งานน้อยนะอ่ะปะปาแบบไปเดิมๆไปเลยตรงนี้ก็ผ่านการใช้งานผ่านการใช้งานผ่านการใช้งานตรงนี้คือเหรียญ ตระกูลครุฑท่านผู้ชมฮะตระกูลครุฑ5บาทเนาะประมาณเนี้ยตามสภาพฮะชุดนี้ได้เหรียญนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานใครอยากให้สดใสถ้าชอบแบบสดใสก็ไปล้างเอาเองแต่ว่าเป็นสภาพผ่านการใช้งานน้อยดีกว่าเหรียญเนี้ยนะผ่านการใช้งานน้อยถูกเก็บซะก่อนอะไรประมาณนั้นโอเคเนาะชุดนี้ได้เปรียบตรงเหรียญนี้นะท่านผู้ชมฮะ250 บาทนะ เสียดายครุฑตรงนี้ปากไม่อ้าท่านผู้ชมฮะนะชุดนี้250 บาท ตรงนี้ก็ผ่านการใช้งานธรรมดานะเข้าใจปะปานะฮะแต่ปะปามาเร่งราคาที่สูงตรงนี้เป็น250 บาทชุดนี้ท่านผู้ชมฮะ มีกันอยู่1ชุดตรงนี้250 บาทแล้วเรามาดูชุดนี้ท่านผู้ชมฮะนี่ก็ผ่านการใช้งานทั้ง3เหรียญเนี่ยผ่านการใช้งานแต่เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะราคาเหรียญชุดนี้จะสูงกว่าชุดนี้เล็กน้อยเดี๋ยวดูให้เข้าใจนะฮะ ให้สังเกตดูที่ครุฑองค์นี้ท่านผู้ชมฮะสังเกตดูที่ปากนะ เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญที่เอาง่ายๆแทบจะเป็นเหรียญเก่าเก็บเลยท่านผู้ชมฮะนะสภาพเดิมๆ สภาพเดิมๆสังเกตดูที่ปากพญาครุฑท่านผู้ชมฮะถือว่าปากอ้ากันเลยทีเดียวนะ เหรียญที่ หน้าค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์ขึ้นมาเรื่อยเนี่ยราคาเหรียญแม้กระทั่งเหรียญเดี่ยวๆก็แพงท่านผู้ชมฮะฉะนั้นเหรียญนี้ชุดนี้เฉพาะเหรียญนี้เหรียญเดียวก็จะคุ้มนะท่านผู้ชมฮะนะถ้าปล่อยเพียวๆก็หลายตังค์โอเคไหมชุดนี้350ฮะนะแต่ถ้าใหม่ถ้าเป็นเก่าเก็บเหมือนกันหมดนี่ไม่ได้นะท่านผู้ชมไม่ได้นะฮะชุดนี้350 บาทนะถ้าไม่มีใครจับจองตอนนี้เดี๋ยวป้าปาจะเก็บเหรียญนี้ไว้เพื่อเอาไปไว้ รอเหรียญเก่าเก็บเหล่านี้มานะก็ลองปล่อย350 บาทไปก่อนที่จริงป้าปาว่าจะปล่อย400ได้ซ้ำจะแบ่งแบบในราคา400ได้ซ้ำแต่ว่าไม่เป็นไรอ่ะป้าปาให้ไปฮะชุดนี้350ชุดนี้250เด่นอยู่ที่ครุฑ9เหลี่ยมนะฮะแล้วก็สภาพครุฑ9เหลี่ยมทั้ง2เหรียญก็แตกต่างกันราคาก็แตกต่างกันฮะ250 350โอเคเนาะตรงนี้เป็นเหรียญเก่าเก็บท่านผู้ชมฮะครุฑค่อนข้างน่าจะสมบูรณ์คือง่ายว่าเอาตรงปากอ้าดีกว่านะปกติเราจะไม่เห็นปากครุฑด้วยซ้ำโอเคเนาะก็บางเหรียญนะท่านผู้ชมโอเคฮะอ่ะ หลังจากจบ5 บาทครุฑท่านผู้ชมฮะเรามาดูฮะเหรียญ50 บาทที่ระลึกนิกเกิลอันนี้เป็นของรัชกาลที่ 9 ท่านผู้ชมฮะนะฉลองสิริราชสมบัติครบเท่าไหร่นะ70 ปีใช่ไหมเหรียญเนี่ยรัชกาลที่ 9 โอเคไหมนี่ด้านหน้านี่ด้านหลังนี่ด้านหน้าเรามีกันอยู่ 3 เหรียญนะก็แล้วก็มามีของ สมเด็จพระเทพท่านผู้ชมฮะเนี่ยนะเนี่ย พระชนมายุ 5 รอบใช่ไหมเนี่ย มีด้านหน้าด้านหลังเรามีกัน2เหรียญของพระเทพแล้วก็ของรัชกาลที่ 9 อีก 3 เหรียญปอปาไม่มั่นใจว่าราคาเนี่ยใกล้เคียงกันเลยไหม นะปอปานั้นบางครั้งก็ลืมนะเพราะปอปาไม่ได้ขายออกสายตรงแบบ นั่งอยู่กับแอดมิน ก็น่าจะประมาณปอปาไม่มั่นใจว่าน่าจะ110 บาทขึ้นไปหรือเปล่า ก็ใครที่อยากได้จริงๆที่ยังไม่มีก็ไปคุยกับแอดมินแล้วกันว่าร้อยเท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่ โอเคไหมอ่ะไม่เหนือบ่าฝ่าแรงท่านผู้ชมอะเชื่อว่านะFC ทุกคนทุกท่านนะคุยกับแอดมินอยู่แล้วเนาะก็ไปคุยกับแอดมินทั้ง5เหรียญนี้โอเคไหมมาหลังจากนั้นเราลงมาดูเหรียญ1บาทเหรียญ1บาทปี05ท่านผู้ชมฮะนี่ฮะปอปาก็สรรหามาเลยไปอันนี้ไปเอียงน้อย เอียงน้อย เอียงน้อย เอียงน้อยอ่ะ1 2 3 4มีอยู่4เหรียญนะเอียงน้อยๆท่านผู้ชมฮะปอปาขายให้เอาไหมอ่ะเอียงน้อยจัดเลยนะประมาณเนี้ยดูเอาก็ถ้ายังไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะ อ่ะเหรียญละ15 บาทปาให้ไปเลยเขาเอียงแบบว่าน้อยจัดเลยท่านผู้ชมฮะเหรียญละ15 บาทแต่เหรียญเนี้ยท่านผู้ชมฮะปาเช็คแล้วแหละ เหรียญเนี้ยต้องโดนระดับ50 บาทมีอยู่เหรียญหนึ่งนะ50 บาทโอเคไหมเอาอีกรอบไปขึ้นใจฮะ1เหรียญเอียงน้อย2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญนะ4เหรียญเนี่ยปาขอเหรียญละ15 บาทก็สูงกว่าราคาเหรียญปกติธรรมดาไม่เท่าไหร่เองนะก็สภาพก็โอเคอยู่เหรียญละ15 บาท ถ้ายังไม่มั่นใจยังไม่ต้องเอาไปนะเอาคนที่มั่นใจคือว่าคุณปาปาเขาบอกแล้วว่าเอียงน้อยเขาก็ขอเหรียญละ15 บาทมีกันอยู่5เหรียญแต่ว่าเหรียญนี้จะเอียงมากกว่าใครเพื่อนเล็กน้อยท่านผู้ชมฮะเริ่มจะมีความสูงขึ้นมาเรื่อยราคาก็50 บาทโอเคไหม หลังจากนั้นมาดู1บาทครุฑท่านผู้ชมฮะนะนี่คือรูปแบบพระเศียรเอียงเยอะนึกออกไหมฮะเอียงเยอะจะมาเป็นญาติพี่น้องกับทางฝั่งขวางแล้วล่ะนะก็ปาปาไม่มั่นใจว่าตรงขวางเนี่ยปาปาขายไปเท่าไหร่500ใช่ไหมอ่ะเหรียญนี้250 บาทหรืออย่างไรก็ไปคุยกับแอดมินนะนี่คือเหรียญ1บาทพญาครุฑปี17ท่านผู้ชมฮะโดยปกติธรรมดาแล้วจะเป็นเหรียญสลับด้าน นะแต่วันนี้เราได้พระเศียรเอียงมากท่านผู้ชมฮะนะเป็นญาติพี่น้องไปทางฝั่งขวางแล้วแหละเหรียญนี้250ฮะนะก็เนี่ยสภาพประมาณนี้แหละปาปาไม่จับแล้วนะเพราะปาปาว่า FC ทางบ้าน ก็เข้าใจมั่นใจปาปาแล้วแหละนะเพราะหลายรายการปาปาไม่คงไม่หยิบเหรียญขึ้นมาดูท่านผู้ชมอาจจะเสียเวลานะว่าเพราะว่า EP แต่ละ EP ปาปาส่วนใหญ่ก็จะมาบรรยายเหรียญค่อนข้างจะหลายหลายเหรียญเนาะอ่ะหลังจากนั้นท่านผู้ชมว่านี่คือเหรียญ10 บาทนิกเกิลที่ระลึก 100 ปีการไปรษณีย์ไทยใครอยากได้ฮะไม่ผ่านการใช้งานน้ำลุงเขายังสวยอยู่เลยนะก็รู้สึกว่าอ่ะก็ไม่ใช่เต็มร้อยนะด้านหน้าด้านหลังก็ยังมีร่องรอยขนแมวบ้านป.ปลาขายออกตามสภาพฮะป.ปลาให้ไปเลยนี้90 บาท90 บาทเอาไปกันเลยถ้าสภาพสวยร้อยกว่านะถ้าป.ปลาไม่เห็นร่องรอยเนี่ยถ้าผิวเนียนไร้ร่องรอยขนแมวทั้งด้านหน้าด้านหลังป.ปลาขายร้อยกว่านะฮะ107 108แล้วก็เคยขายไปแล้วโอเคเนาะวันนี้ตามสภาพป.ปลาบอกแล้วนะฮะว่าตามสภาพเหรียญนี้90 บาทราคาถอยหลังลงอย่างชัดเจนหลังจากนั้น เรามาดูเหรียญครบชุดท่านผู้ชมฮะเหรียญครบชุดสมัยรัชกาลที่8ปีพ.ศ. 2489เป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะผ่านการใช้งานแบบเนี้ยอันนี้ก็ผ่านการใช้งานแต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ยังติดผิวพรรณสดใสของสีลุ้งของ เนื้อดีบุกอยู่เนอะไหมฮะ หลังจากนั้นฮะก็จะเริ่มดำมาเพราะก็ผ่านการใช้งานโอเคประมาณแบบเนี้ยนะแต่ว่าใช้ได้เลยมาติดตรง50สตางค์เล็กน้อยเขาด้านล่างเขาบุเห็นไหมท่านผู้ชมฮะเนื้อดีบุกนะเขาจะผุกร่อนเร็วนะเขาผุกก่อนเลยแต่ปาก็ใส่เมาส์ให้แล้วแหละเหรียญชุดนี้ท่านผู้ชมหากเป็นใหม่ UNC เลยเนี่ยลำพังเหรียญนี้นะ ถ้าใหม่จัดๆเนี่ยปาขายออก ก็อันนั้นยังไม่ใหม่จัดๆด้วยซ้ำไปนะก็ง่ายๆเลยหลายร้อยนะหลังจากนี้ก็เป็นร้อยกว่าอันนี้ก็เริ่มมาร้อยกว่าสูงๆละอันนี้ก็ที่จริงราคาเขาสูงนะท่านผู้ชมนะเนี่ยผลิตน้อยหายากอันดับ1 3 ล้านเหรียญปาก็จำไม่หมดตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นอันดับที่2ด้วยชนิดราคา5สตางค์เนี่ย อ่ะประกับไปแล้วก็5สตางค์10สตางค์25สตางค์50สตางค์ปีพ.ศ. 2489ใครมีปีพ.ศ. 2488 ระวังให้ดีนะฮะเป็นเหรียญหายากในตำนานเลยเดี๋ยวป้าปามาทำคลิปวิดีโอนะเดี๋ยวป้าปา หาภาพเหรียญมาทำเหรียญตำนานกันบ้างหลายคนยังไม่เข้าใจว่าเหรียญชุดเนี้ยนะมีตั้งแต่1สตางค์50สตางค์ถ้าเป็นปี2488ท่านผู้ชมฮะแล้วก็มา25สตางค์20สตางค์มา10สตางค์แล้วก็5สตางค์เลยนะครบชุดเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยหาข้อมูลกันถ้าใครมีปีลองสังเกตดูนะใครมีเหรียญรุ่นนี้หากเป็นปีพ.ศ. 2488 ทุกเหรียญทุกชนิดราคาเป็นเหรียญตัวอย่างทั้งหมดเลยนะเป็นเหรียญตัวอย่างทั้งหมดจริงๆถ้าเป็นปี2489เป็นเหรียญที่ว่าออกมาในระบบหมุนเวียนอย่างที่เราเคยเห็นกันนะก็ผลิตออกมาก็ให้เห็นนี่แหละโอเคไหมอ่ะชุดนี้ ป.ปลาขอ350ถ้าเหรียญตรงนี้ไม่บุนิดนึงป.ปลาขอ400นะฮะถ้าเป็นเหรียญใหม่ยูนซีเนี่ยครบชุดเนี่ยป.ปลาบอกแล้วนะเหรียญ50สตางค์ใหม่เอี่ยมเนี่ยราคาสูงถ้าครบชุดเนี่ยเป็นพันกันเลยนะตรงนี้อ่ะก็แบ่งปันไปลองไปไว้ศึกษาท่านผู้ชมมา350 บาทนะ350 บาทครบแล้วนะฮะเนี่ยนะครบเลยป.ปลาให้ไปครบเลยอ่ะโอเคไหม ไม่แพงหรอกท่านผู้ชมราคาระดับเนี่ยถือว่าไม่แพงหรอกนะ เหรียญอะไรที่หายากๆและครบชุดได้เนี่ยวันนี้ถ้าเราเก็บได้ท่านผู้ชมอะ เราก็หวังว่าวันหน้าใช่ไหมฮะเหรียญหายากเนี่ยถ้าเหรียญหายากไม่มีราคาในวันหน้าเหรียญหาง่ายก็จะไปถึงไหนท่านผู้ชมฮะนะเขาก็คงจะไม่มีเหมือนกันฉะนั้นการเสี่ยงเล่นสะสมเหรียญก็ควรจะศึกษาข้อมูลว่าเหรียญไหนหายากด้วยประมาณนั้นเนาะยิ่งเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญในตำนานพอสมควรนะโอกาสที่วันข้างหน้าจะเหลือให้เห็นกันน้อยแล้วล่ะยิ่งสภาพสวยยิ่งหายากเลยโอกาสวันข้างหน้าหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ เรามีสภาพผ่านการใช้งานเนื้อดีบุกฮะตราพระมหามงกุฎพระแสงจักรด้านหลังพระแสงจักรเหรียญเขาไม่ค่อยสวยท่านผู้ชมฮะนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าขี้เหร่จนเกินไปเอาใครอยากได้เหรียญละ200 บาทปอปามีให้2เหรียญนะก็เลือกเอานะขอราคาด้วยกันไปเลยเหรียญละ200 บาทมีกันอยู่2เหรียญฮะ ตาพระมหามงกุฎพระแสงจักรช้างในกงจักรนี่ด้านหลังนะฮะนี่ด้านหน้าเหรียญของรัชกาลที่4นะเป็นเนื้อดีบุกดำรู้สึกว่าจะผสมทองแดงบางมีเปอร์เซ็นต์ผสมทองแดงด้วยนะก็ในรูปแบบนี้ก็มีทั้งเนื้ออะไรแล้วท่านผู้ชมฮะมีทั้งเนื้อเงินนะรูปแบบเนี้ยรูปแบบเดียวกันเนี่ยแล้วก็มีเนื้อทองแดงทองเหลืองฮะซีกเสียไอ้ ก็นั่นแหละนะอัดโสรสเอยอะไรเอยอุ้ยมีหลายหลายหลายให้ศึกษาท่านผู้ชมฮะเก็บครบชุดได้นี่ถือว่าราคาไม่ใช่น้อยเลยนะครบชุดของเหรียญตาพระมหามงกุฎรัชกาลที่4เนี่ยนะไม่เกี่ยวกับเหรียญบรรณาการนะฮะหลายคนให้ปาปาเอาเหรียญ บรรณาการมาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูบ้าง <laughs> ท่านผู้ชมเอาไว้มีเวลาจริงๆก่อนเนาะ โอเคไหมอ่ะจบจากเนื้อดีบุกท่านผู้ชมฮะเนื้อดีบุกดำฮะ พระมหามงกุฎพระแสงจากช้างในกงจักรเหรียญละ200รัชกาลที่4นี้เรามาดูเหรียญ รูปแบบพระเศียรโตตอนรัชกาลที่8ท่านทรงพระเยาว์หรือว่าตอนท่านเป็นเด็กนะก็นี่แหละท่านผู้ชมฮะอยู่ในชุดนี้แหละนะมีพระเศียรเล็กและพระเศียรโตนึกออกไหมฮะที่จริงเก็บคู่กันได้นี่ปอปาว่าหรูเลยอ่ะตรงนี้ปอปา มีสภาพเก่าเก็บฮะแต่ว่า เนื้อนิกเกิล เนื้อดีบุกในสภาพเก่าเก็บเขาจะมีหลายสภาพท่านผู้ชมฮะ เขาจะมีหลายสภาพนี่คือสภาพเก่าเก็บฮะปอปาตีให้เป็นเกรด C นะเกรด C อ่ะแล้วจะมีถ้าใหม่ขึ้นไปก็เป็นเกรด B ถ้าเป็นสีลุ้งเลยใช่ไหมฮะใหม่กริบเลยก็จะเป็นเกรด A ไปตรงนี้ปอปาตีให้เป็นเกรด C ก่อนอ่ะโอเคไหมอ่ะใครอยากได้เหรียญละ200 บาทเหรียญละ200 บาทท่านผู้ชมฮะเขายังมีความเป็นลุ้งในตัวนะเพียงแต่ว่าเนื้อดีบุกเนี่ยเขาโดนลมโดนอากาศแล้วการเก็บรักษาไม่แม่นยำเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะตั้งแต่ได้มาทีแรกเนี่ยเขาจะออกสีดำนะเขาจะออกสีดำนอกเหนือซะจากว่าได้มาใหม่แกะกล่องเพียวๆเลยเนี่ยใส่ตลับแยกกันไว้อย่างนั้นได้ฮะผีเวลาท่านผู้ชม ผิวของเขาจะเป็นสีรุ้งเงินอยู่เป็นสีรุ้งจริงๆเลยนะถ้าเวลาใส่ถุงรวมกันไว้ในเหรียญนี้ก็จะตกราคาทันทีนี่แหละเหมือนปอปาเอามาแบ่งปันออกเนี่ยนะปอปารับมาล็อตหลังๆเนี่ยขายออกแทบจะเสมอตัวแล้วท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะอันนี้เป็นล็อตหลังๆเลยที่ปอปาได้มานะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวปอปานำเสนอกันต่อไปเหรียญที่หายากอย่างไงก็มีโอกาสกลัวเหรียญหาง่ายเรื่องราคาวันข้างหน้าอนาคตท่านผู้ชมฮะก็ปอปาก็ไม่การันตีแล้วก็เมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับเราเองว่าไปศึกษาข้อมูลเหรียญด้วยเหรียญไหนหายากนึกออกไหมฮะเหรียญไหนเป็นตำนานมาโอเคก็แค่นั้นแหละนะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ สภาพ ผ่านการใช้งานแต่ว่ามีความเป็นความส่วนตัวฮะมีเงาทองจับอยู่เนี่ยท่านผู้ชมฮะบางเหรียญนี่เป็นเก่าเก็บเลยนะฮะเก่าเก็บด้านบนเนี่ยมีอยู่ไม่กี่เหรียญนะเหรียญละ15 บาทใช่ไหม อันนี้เป็นน้ำลุ้งจับเลยตรงเนี้ยเขาจะเป็นถ้าสังเกตดูนะฮะเนี่ยเขาผ่านการใช้งานแต่น้อยท่านผู้ชมฮะเขายังมีความเป็นส่วนตัวก็คือผิวทองทองติดอยู่เนี่ยปอปาก็พยายามเช็คแล้วแหละใครอยากได้ฮะใครอยากได้ เขาไม่ใช่ขั้นเทพนะแต่ดูเอาท่านผู้ชมฮะเนี่ย ปื๊ดประมาณนี้เนาะใครอยากได้ฮะเหรียญละ6 บาทเท่านั้นเองนะมีกันไม่มากมีกันไม่มากEP ที่แล้วปอปาก็ปล่อยไปชุดหนึ่งรุ่นหนึ่งก็เป็นเหรียญ7 บาทใช่ไหมวันนี้เราเหลือแบบ6 บาทรู้สึกว่าจะมีอยู่ในสต็อกอยู่นะถ้าปอปาสังเกตดูวันนี้เรามาลงกันแค่นี้ก่อนนี่คือเหรียญ1 บาทเรือหงฮะสภาพผ่านการใช้งานน้อยปีพ.ศ. 2520 เรือหงใครอยากได้ฮะ เหรียญละ6 บาทนะถ้ามาใหม่ปอปาขาย7นะฮะนะวันนี้ปอปาขาย6 บาทประมาณนี้ก่อนโอเคเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายการ เหรียญที่ช่องของปอปานั้นนำมาแบ่งปันกันใน EP ที่263ในวันที่30 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2566 เหรียญบางเหรียญราคาก็อาจจะสูงเหรียญบางเหรียญปอปาก็ อาจจะขายราคาไม่สูงนะขึ้นอยู่กับ1เลยก็คือจำนวนการผลิต2เลยก็ นักสะสมนิยมเล่นหามากน้อยแค่ไหนนักสะสมยอมรับมากน้อยแค่ไหนท่านผู้ชมฮะเหรียญที่ผลิตมากแต่ได้รับความนิยมท่านผู้ชมฮะอย่างไงฮะก็แพ้เหรียญผลิตน้อยหายาก เหรียญได้รับความนิยม อย่างไงฮะก็แพ้เหรียญที่ผลิตน้อยและหายากลองไปแยกออกให้เป็นนะท่านผู้ชมนะฮะพูดถึงอนาคตเนาะ เดี๋ยวปอปาฝากขอบคุณนักสะสมทุกคนทุกท่านเลยนะฮะที่เข้ามาติดตามช่องของปอปานะ ใครที่เข้ามาแล้วก็นะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้โอเคเนาะ คลิปนี้ก็หลายนาทีพอสมควรฮะท้ายที่สุดแล้วปอปาก็ต้องจากกันไปโอกาสหน้าฟ้าใหม่กลับมาพบกันเนาะยังไงยังไงเราก็เป็น พี่น้องในวงการเหรียญในช่องของปอปาฮะถึงจะเป็นช่องเล็กๆแต่ปอปาก็พยายามจะสรรหาเหรียญฮะหาเหรียญที่ ซื้อมาในราคาหลักสิบขายกันหลักสิบหรือหลักร้อยต้นๆซื้อมาหลักร้อยก็จะขายหลักร้อย 200-300 อะไรประมาณที่จะเป็นเหรียญที่หาได้นะแต่ปอปาเจอเหรียญที่หลักๆมาเดี๋ยวปอปาก็จะมาทำรายการนะจากนี้ไปก็น่าจะมีบ้างนะเหรียญปั๊มผิดพลาดเหรียญในตำนานอะไรเดี๋ยวปอปาจะมาทำฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวจะมาทำนะเพื่อให้ FC ได้เรียนรู้กับเขาเนาะช่องของปอปาที่ผ่านมาก็จะทำแต่เหรียญที่พบเจอกันได้แต่ว่าเหรียญในต้นตำนาน อะไรเนี่ยนะปอปานี่ไม่ได้เอามาทำให้เลยนะรู้สึกแย่จริงๆปีกว่าแล้วท่านผู้ชมฮะพอหลายคนหลายท่านนั้นอยากให้ปอปาทำเหรียญต้นตำนานให้ดูบ้างนานๆทำสักครั้งหนึ่งเหรียญหนึ่งชนิดราคาหนึ่งก็ยังดีนะอย่างน้อยๆก็ ยังมี FC บางคนบางท่านนั้นเขาอยากเอาไปเปรียบเทียบท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะเดี๋ยวปอปาทำให้หากมีเวลารู้สึก EP ที่ผ่านมาปอปาทำเหรียญอะไรนะ ที่ผ่านมาที่ออกคลิปวิดีโอไปก็เป็นเหรียญเสี้ยวใช่ไหมเดี๋ยวปอปานำเหรียญเสี้ยวตัวอย่างต้นตำนานฮะนะเดี๋ยวปอปาจะมาทำให้ดูนะโอเคเนาะก็ทยอยกันไปคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ